ไปกันที่จังหวัดพะเยานะคะ พันเอกวันชัยมณีวัน ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ สิบเจ็ด นำกำลังพลและสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวกขแปดห้า เพื่อเก็บพันธุ์ข้าวและให้กำลังพลได้ศึกษาเรียนรู้วิถีของบรรพบุรุษไทย ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติ และเพื่อให้กำลังพลได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ และให้กำลังพลได้นำข้าวกขแปดห้าไปรับประทาน ซึ่งมีคุณประโยชน์มากมายค่ะ และยังเป็นการช่วยฟื้นฟูประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งถือเป็นประเพณีโบราณที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ที่สำคัญนะคะทำให้รู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สมัครสมานสามัคคี และกิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นในพื้นที่โครงการทหารพันดี ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ